จะวิ่งทำไมอีกอ่ะ
วิ่งไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
ร้องทำไม
เป็นไรร้องใหม่ ร้องใหม่
มันหนีบแน่นดิมันนะ
เออ
ลุกขึ้น
ชายรายนี้เนี่ยนั่งจนมุมอยู่ตรงนี้ค่ะอายุห้าสิบปีแล้วนะชาวบ้านแจ้งเหตุไปว่าไปขโมยรถจักรยานแล้วก็ถีบข้าวของตรงนั้นด้วยพอตำรวจไปถึงเจอจริงๆค่ะเจ้าตัวพกมีดยาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะ นี่นี่ตำรวจยึดมีดเอามาไว้ก่อนตอนคุมตัวได้อะพูดจาจับใจความไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่าผู้เสียหายเขาจำได้ว่าคนนี้ขโมยรถจักรยานของเขาจริงๆพอตำรวจคุยเบื้องต้นไม่รู้เรื่องเอาออกจากพื้นที่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
จะวิ่งทำไมอีกอ่ะ
วิ่งไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
ร้องทำไม
เป็นไรร้องใหม่ ร้องใหม่
มันหนีบแน่นดิ
เออ
มันนะ
ลุกขึ้น
บอกตำรวจทำแรง
อ่า
ใส่กุญแจมือ ร้องจากเลยหลังจากนั้นตำรวจเอาขึ้นท้ายท้ายรถกระบะนะคะคุณผู้ชมเอาไปดำเนินคดีเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียหายมีเจ้าทุกข์นักข่าวก็ตามไปถ่ายเขาอุ้ยมาจากอมรินทร์เหรอ
ชอบเลย
ออกทีวีร้องเพลงโชว์เลย
แล้วมีดไปทำอะไรมีด
ไม่ไปปอกผลไม้กิน
อ๋อ
อมรินทร์เลย
เพลงเพลงอะไรครับ
อ่า ตรงนั้นคือหน้าที่แต่ตรงนี้สิคือหัวใจ ตัดความจำเป็นสั่งใจไอ้ผมผมต้องกลับมาอีกนะ นี่ไปปล่อยตรงไหนดีวะ
ทีมข่าวเราตรวจสอบให้แล้วชื่อเพลงตรงนั้นคือหน้าที่ตรงนี้คือหัวใจของมนแคนแก่นคูน ตอนแรกยังคิดเลยเราควรจะทำซับไตเติลแบบคาราโอเกะดีไหมแต่ให้ตำรวจคุมตัวออกจากพื้นที่ไปดำเนินคดีดีกว่าค่ะเจ้าของรถคุณป้าคุณป้าเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นชายรายหนึ่งเดินมาจับจักรยานเขาและเอามีดยาวประมาณหนึ่งฟุตวางไว้หน้าตะกร้าก็เลยเดินไปจะตามเอารถคืนชายคนนี้บอกว่าก็มาดิก็มาเอาดิแต่มีมีดอยู่หน้าตะกร้าป้าก็กลัวค่ะทีนี้พอป้ากะว่าเอาวะเดี๋ยวมันขโมยรถเราพอจะไปเอาจักรยานคืนชายคนนี้อยู่ๆเริ่มถอดกางเกงแล้วป้าก็ตกใจเฮ้ยมันมีมีดด้วยมันถอดกางเกงด้วยแจ้งตำรวจมาดีกว่า
ตะกี้เขายังบอกว่าเนี่ยรถจนะเนี่ยเขาเป็นคนคุม
อ๋อคุม
ยืนล้างจานอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันก็พูดจาจะอย่างง้นอย่างนี้อะไรมันพูดของมันไป
แต่ยานจอดไว้ตรงนี้
จอดตรงนี้
อ๋อ
จอดตรงนู้น
แล้วหน้ารถเขามีอะไรอ่ะเขาเอามีดไว้อะไรไง
มันเอามีดมามีดของมันมาพันไว้ตรงนี้ตอนหนูไปตามรถมาน่ะ มันบอกว่าให้ไปเอาหนูก็กลัวหนูไม่จะไม่ไปเอาหนูบอกว่าเข็นมารอ
แล้วอะไรหายอีกอะตรงนู้น
ก็รองเท้าเราก็ไม่รู้เพราะว่ามันไปไปทั่วได้ใช่ไหม
แล้วถือมีดแต่กลัวป่ะ
กลัวที่ก็มันบอกว่าเดี๋ยวก็เชือดคอหรอก
หรอมันบอกเงี้ย
พูดอย่างเงี้ยต่อต่อวินมอเตอร์ไซค์เลย
สุดท้ายตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักนะคะดำเนินคดีแต่ว่าเบื้องต้นดูจากสภาพแล้วให้การวกไปวนมาตำรวจจะส่งโรงพยาบาลก่อนเพื่อประเมินสุขภาพจิต
ครับ
ว่าตอนที่ทำไปเนี่ยสติสัมปชัญญะเป็นยังไงมีประวัติรักษาอาการทางจิตเวชหรือเปล่า
แล้วร้องเพลงนี่ยังดีนะไม่โดนจับเรื่องลิขสิทธิ์
นี่แหละ
ทำนองไม่ได้
ได้ออกข่าวอมรินทร์แล้วค่ะ